นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงาน THAIFEX Anuga Asia สองพันยี่สิบสอง The Hybrid Edition โดยงานนี้ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ อาคาร Challenger Hall สอง Impact เมืองทองธานี ในการนี้ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญา ได้นำผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ รวม ยี่สิบห้า รายเข้าร่วมแสดงและจำหน่ายสินค้าในครั้งนี้ด้วยตลอดการจัดงาน THAIFEX Anuga Asia สองพันยี่สิบสอง ปรากฏว่าสินค้า จี ไอ ได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างดี มีผู้สนใจเข้ามาสอบถามและเลือกซื้อเป็นจำนวนมาก ทั้งผลิตภัณฑ์จากภาคเหนือ ได้แก่ชาเชียงราย มะขามหวาน เพชรบูรณ์ กาแฟเทพเสด็จ กล้วยตาก บางกระทุ่มพิษณุโลก ลำไยอบแห้งเนื้อสีทองลำพูน ข้าวแตนลำปาง กาแฟดอยตุงส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่ เนื้อโคขุนพลยางคำ ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ไวน์เขาใหญ่น้ำหมากเม่าสกลนคร ภาคกลางได้แก่ แห้วสุพรรณ ส้มโอนครชัยศรี มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว ภาคตะวันออกได้แก่พริกไทยจันทร์ และภาคใต้ได้แก่ข้าวสังหยดเมืองพัทลุง กาแฟเมืองกระบี่ ลูกหยียะรัง ส่วนมูลค่าการจำหน่ายสินค้า จี ไอ ในงาน THAIFEX Anuga Asia สองพันยี่สิบสอง มีมูลค่ารวม สิบสามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบแปด บาท ได้รับการตอบรับดีจากผู้ซื้อทั้งชาวไทยและต่างประเทศ เช่นสิงคโปร์ เกาหลีใต้ และออสเตรเลียค่ะ